สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Ancient Seal The Exorcist นะคะเพื่อนๆ สำหรับเกมนี้เป็นเกม MMORPG ภาพ 3D แบบสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูบรรยากาศของเกมนี้กันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปลุยกันเลย ตอนนี้เกมนี้เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูคลาสของเกมนี้กันก่อนนะคะว่ามีคลาสอะไรให้เราเลือกเล่นกันบ้างนะสำหรับตัวละครเกมนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ จะเล่นตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ คลาสทั้งหมดเนี่ยเบื้องต้นมีทั้งหมด 5 คลาสด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีคลาสใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาภายหลังด้วย มาดูที่คลาสแรกนะ คะ
Fulfill the heavens' will with my
อาวุธเป็น ดาบโอ้โห
sword.
เท่จริง ดู ขอดูตัวละครผู้หญิงบ้าง
Convert yin yang and sever the infinity.
นี่
Follow the cloud.
คือแบบ
My sword reaches everywhere.
สำหรับใคร ที่ ชอบสไตล์แบบว่า อาวุธแสงฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆ โอ้ยแน่นอนเลยเกมแบบนี้ต้องมี skin สวยๆเท่ๆนะคะ คลาสที่2 โอ้โห มาแบบแนว เวทมนต์อะ
Universe in hands.
จิ้งจอกเก้าหางอะไร
Possess endless life.
อย่างนี้เลย นี่คือตัวละครผู้หญิงนะคะ อาวุธเขาคือคาถาเวทนั่นเอง มาดูตัวละครผู้ชายของคลาสเวทกันบ้าง นี่ลอยมาแบบเท่ๆนะคะ และคลาสต่อไปอาวุธเป็นมีดสั้น2มือนะคะ Shadow มีตัวละครผู้ชายนะ มาดูตัวละครผู้หญิงบ้าง
And strikes fear.
คลาส นี้นะคะ จะคล้ายๆกับนินจา น่าจะมีความว่องไวมากๆเลยนะ และคลาสต่อไปนะคะ คลาสที่4 อู้ มีร่างเป็นกวางเหรอ เอาไม่ใช่
How time flies.
นี่ ร่างจริงก็คือ
Take a look at my arrows.
เหมือนเอลฟ์ใช่ป่ะ โอ้สำหรับคลาสนี้นะคะเพื่อนๆก็คือธนูนั่นเองนะ อาวุธของเขานะคะ โอ้แต่ว่าคลาสนี้นี่เล่นได้เฉพาะตัวละครผู้หญิงเท่านั้นนะ โอ้ไม่เป็นไรสวย อุ้ยเราเล็งไว้แล้ว นี่ตัวละครเป็น 3D ด้วยนะคะเพื่อนๆ และคลาสสุดท้าย
Heed mortals' prayer in the name of the god.
อุ้ยอาวุธเป็นเคียวน่ากลัวมาก แม่มดนะคะคลาสนี้ โอ้เอ้ยเราเปลี่ยนใจ เอาให้มันเข้าชื่อกับแบบว่าชื่อเกมสักนิดนึงไหมเป็นแบบว่าแนวหมอผี <laughs> เดี๋ยวอันนี้เราจะเป็นแม่มด เอานะแบบว่าเป็นพวกมีเวทมนต์แกร่งกล้าเหมือนกันนะ แล้วก็มาตั้งชื่อนะคะเพื่อนๆ โอเค ตั้งชื่อกันก่อน พร้อมลุยแล้วจ้า โอ้สำหรับตัวนี้นี่เขาบอกว่า Attack AOE จะสูงด้วย โอ้แบบว่าโจมตีแบบหมู่นะคะ นี่เราก็สามารถตกแต่งใบหน้าของตัวละครเพิ่มเติมได้เพื่อนๆ จะแบบมีผ้าคลุมผมแบบดูลึกลับก็ได้นะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นทรงอื่นๆก็ได้นะคะ เปลี่ยนสีผมได้ด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเกมสไตล์นี้จะเน้นแบบว่า auto แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะคะเพื่อนๆก็จะเน้นไปเป็นแบบว่าอาวุธ skin แสงสีฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครก็เลยจะไม่ค่อยแบบตกแต่งได้ละเอียดนักนะคะ เริ่มเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวละครของเราก็จะทำ quest ให้เลยนะคะ เหมาะจริงๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมน่ะ อย่างที่บอกมาดูตัวละครของเราก่อนนะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นเนี่ยเลเวล1ค่าพลังก็จะยังน้อยอยู่นะ โอ้เขาอธิบายค่าพลังอะไรละเอียดมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีฉายาด้วย ซึ่งแต่ละฉายาเนี่ยก็จะมีค่าพลังด้วยนะ ฉายานี่ได้มา แบบว่า login เล่น quest อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นตามอีเวนต์นะคะ โอ้
Whoa! You got exorcism record!
ภาพสวยจริงอะ คือแบบ
Seal Nessa with this!
ใช้ได้เลยแต่ว่าคือเขาจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เนื้อเรื่องเราจะไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยทัน เพราะว่าเขาแบบปื๊บไปเลยเนี่ย โอ้จัดการบอสตัวแรกได้แล้ว โอ้ได้ของเพียบเลยอะ่ะ เป็นพวกของสวมใส่นะคะ แล้วก็ไปเลย
Activate the eraser.
ลุยต่อเลย
Seal demon with
อย่างรวดเร็ว ต่อไปเราจะไปจัดการกับเลดี้หยิน ก่อนอื่นนะคะ จะอ๋อ
To unlock a new system and
เดี๋ยวต้องรับรางวัลกันก่อนใช่ป่ะ
Let's move on.
น่าจะเป็น quest สุดท้ายของอันนี้แน่เลย ตัวละครมีเสียงพากย์ด้วย โอ้โห วิ สวยดี สวยดี โอ้เกือบจะล่วงแล้วนะคะ แต่ว่ามีดอกไม้มารองรับ อุ้ย ยักษ์หินน่ะ อย่างเท่เลยอะชอบฉากนี้ แต่ว่ามันผ่านไปเร็วนิดนึงนะคะ เอามีคนแจกอั่งเปา รับกันก่อนเลย อุ้ยได้หยกด้วย สุดยอดไปเลยฮะ จะแอบดูตรงตั้งค่านิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้นี่จอยังไม่แบบว่าชัด สุดนะ จะลองปรับให้ชัดสุดดู ตอนนี้คือเขาตั้งค่ามาให้เบื้องต้นนะคะ เป็นแบบ smooth เราจะติ๊กไปตรง High Frame Rate ไม่แน่ใจว่าจะหลุดอะไรหรือเปล่า อ๋อ ถ้าเกิดแบบว่าชัดขึ้นอ่ะเพื่อนๆ มันจะใช้ทรัพยากร เครื่องเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็จะกระตุกนิดนึงนะคะ ภาพก็จะสีชัดเจนขึ้น แต่ว่า ถ้าเกมสไตล์นี้มันจะไม่ได้แบบชัดกริบอะไรมากมายนะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเครื่องสเปคดีกว่าเราเนี่ย น่าจะชัดกว่านี้ แต่ภาพสีสวยแล้วก็แบบเขาออกแบบฉากอะไรมาสวยดีนะคะ ดูดิ ดูแค่อย่างทางเดินอะ เนี่ย โอ้ คือชอบนะ ชอบแบบว่าที่เขาออกแบบฉากเนี่ยเพื่อนๆดูดิ ข้างหลังด้านนู้นน่ะ ปราสาทใหญ่ๆนะ โอ้โห สวยมาก แล้วดูปีกของ NPC เอ้ย เดี๋ยวเราจะต้องมีแบบนี้บ้างใช่ไหม เอ้ย มันต้องมี ก่อนอื่นเลยจัดการกับเจ้าพวกนี้ก่อนเลยนะคะ คืออะไรอะ คือทหารยามหอก โอ้เอ้ย มีแพ็คเติมเงินยั่วๆด้วย เอ้ย มีตัวอะไรไม่รู้อะ <laughs> อุ้ย บอส skill โหดมาก วงเท่านี้ จะสู้ได้ไหมก่อน จัดการเลย โอ้โห สู้ได้แบบฉิวเฉียดนะคะเพื่อนๆ เลือดลดไปครึ่งนึงอะ แต่ว่าพอผ่านด่านนะคะเพื่อนๆนะ เขาก็จะฟื้นฟูเลือดให้เรากลับมาเต็มเหมือนเดิม อุ๊ย มีกระต่ายด้วย อุ๊ย น้องน่ารักดูฟูนุ่ม นิ่มสุดๆ
See if you can catch me.
เลยอะ เจ้าตัวนี้คือ Rabbit Spirit นะคะ โอ๊ย เราต้องตีน้องเหรอ ไม่นะ ตีเล่นๆแล้วจับมาเป็นพวกได้ไหม น้องน่ารักเกินไป อุ้ย <laughs> จับมาเป็นพวกเลยเถอะ
Oh, I
ดูดิ โอ้ยจริงๆแล้วน้องคือ Moon Rabbit นะ คะ
do that again.
น่าจะเป็นแบบว่า
You may come upon assorted rare items in the ingot shop.
มาช่วยเราหรือไม่ <laughs> ไม่ช่วยเหรอ ไม่มาเป็นพวกหน่อยเหรอ นี่ไง นี่ไง ได้ Blue Pet Egg มานะคะเพื่อนๆ โอ้มีสัตว์เลี้ยงด้วย อันนี้ฟักมาจะได้กระต่ายไหมอ่ะ มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยเพื่อนๆเกม นี้
You may get a random
เราจะเอาไข่ที่เราได้รับมานะคะ เข้ามาฟักกันก่อน นี่ เอ้า กดได้เลยเหรอ ดูสิ จะได้ตัวอะไร โอ้ ก็ได้เจ้าน้อง Moon Rabbit นั่นแหละ
Have on your journey.
อุ้ยน้องน่ารักก็ชอบ
Crap, my belly is growling again.
พูดได้ด้วยนะดูดิ แครอทอันเบอร์ลัมเลยอ่ะ ไอ้น้องดูฟูนุ่มนิ่มมาก กวางที่ขี่นี้ก็อย่างเท่เลยนะคะเพื่อนๆ แต่แอบดูนิดนึงนะว่า สัตว์ขี่อ่ะ สัตว์ขี่มีตัวอะไรอีกบ้าง นอกจากตัวนี้ดูได้หรือเปล่า โทษเดี๋ยวก่อน เนื้อเรื่องไปเร็วเกิน โอ้เจอกับ Dragon Lord โอ้โห คือ ชอบอ่ะ ชอบศัตรูเกมนี้ เดี๋ยวก่อน <laughs> ดูดิ มังกร โห ไม่สนใจ damage แล้วเขาโจมตีอัตโนมัติ <laughs> จริงๆนี่เกมนี้ก็จะมีให้อัปเกรดพวก skill พวกอาวุธอะไรต่างๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราอึ้งกับบอสตัวเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้ยอย่างเท่อะมีมังกรแบบนี้ด้วยอะ เอามาเป็นสัตว์ขี่ได้ไหมเดี๋ยว <laughs> ดูถูกเทพเจ้ามังกรเกินไปแล้ว และนี่ก็คือ เอ้ย เจ้าปีศาจร้ายอีกตัวหนึ่งเอ้ย แปลงร่างเป็นมังกรแล้วอะ โอ้ยได้ขี่มังกรด้วย เมื่อกี้ไม่ใช่ปีศาจร้ายแน่เลย ถ้าลักษณะนี้เขาน่าจะเป็นพวกกับเรานะคะ มาช่วยเราสู้เดี๋ยว เรากลับทีมเร็วมาก <laughs> โอ้ นี่นี่นี่ บังคับมังกรได้ อยากได้สัตว์ขี่ตัวนี้ แล้วเราต้องไปไหนก่อน <laughs> ไม่รู้ทิศทางตอนนี้ นะบินเที่ยวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ไหนๆก็ได้มังกร เท่ๆมาแล้ว อ้าว เขาบินกลับเข้ามาที่ฝั่งแล้ว แล้วเราก็จะไปดู quest กันต่อเลยก็แล้วกัน แหมเมื่อกี้คิดว่าจะได้เอามังกรไปขี่บินเที่ยวนะเพื่อนๆ
Top up a little and you could get stylish costumes.
นี่มีแพ็ค อะไรนะ เติมครั้งแรกจะได้รับของรางวัลนะคะ 3 วัน โอ้ ดู costume ซะก่อน อย่างสวย ไม่ชอบอ่ะ ชอบเกมนี้เนาะ ลักษณะของที่เขาออกแบบฉากออกแบบตัวละครพวกชุดอะ ดูแบบสวยดีอะ นี่ดู skin อันนี้ไม่ใช่ skin ใช่ป่ะ เป็นอาวุธที่ใช้ โอ้ คือเติมครั้งแรกนี่ได้ของดีมากเลยอะ <laughs> นะ แล้วก็จะมี VIP ด้วยนะคะ มีเนี่ย ได้ Monkey King หงอคง ซึ่งหงอคง แล้วก็ มี ปีก อันนี้เป็นปีกผีเสื้อป่ะ ปีกนางฟ้าผีเสื้อฟรุ้งฟริ้ง เขาเรียกว่า Wing of Thunder นะ อ๋อ นี่ไง เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยสีขาวๆน้ำเงินน้ำเงิน โอ้ไปได้ของเยอะดี คือถ้าใครเติมนี่ก็คุ้มเลยอะเดี๋ยวเราจะหยุดตัวไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆแอบมาดูก่อนว่าสัตว์ขี่เนี่ยมังกรเท่ๆแบบเมื่อกี้เขาจะมีอยู่ในหัวข้อสัตว์ขี่ของเราด้วยหรือเปล่า นอกจากกวาง เฮ้ย เมื่อกี้เราเป็นมังกรสปิริตใช่ป่ะ เป็นม้ามีเขา อันนี้พี่ม้านินมังกรไม่ต้องเรียกขาวมังกร <laughs> ม้าสีขาวแล้วนี่มีกวาง Spiritual Deer โอ้วิยังเท่เลยอะ ดูดิ แค่แบบตัวที่แบบเบเบอะก็ยังนะ เท่ขนาดนี้นะคะ ค่าพลังนี่ ตัวเบื้องต้นเนี่ย ระดับเนี่ย จะบวกเท่ากัน ATK 19เดี๋ยวจะแอบเลื่อนไปข้างหลัง อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ม้ามังกร คล้ายๆยูนิคอร์นมีปีก แต่ว่าไม่มีเขาเดียว อันนี้มีสองเขา สองเขาแบบมังกร แล้วนี่ล่ะ โอ้ นก Blue Eye Beast แล้วก็นี่มังกรมาแล้ว มังกรมาแล้ว นี่ไง ตัวนี้ก็มี ที่ได้ขี่ร้องอีกเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยเท่มาก แล้วก็ดูแอบดูตัวไหนค่าพลังสูงสุดมีปะ โอ้ คือค่าพลังของสัตว์ขี่ทุกตัวนะคะ ค่าพลังเท่ากันหมดเลย ทีเนี้ยความแตกต่างเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเวลาที่เราอัปเกรดเขาแล้วล่ะ เพราะว่าเนี่ยนะคะ ดูดิ บวกดาวได้เยอะมากเลยเพื่อนๆ เฮ้ย เราชอบมากอะมังกรตัวเนี้ย โอ้ แต่ว่าไม่มี <laughs> เพราะเราก็ไปขี่เจ้าม้าขาวกันต่อนะคะ แล้วก็ลุย quest ต่อ เกมนี้มี ไอ้นี่หมวดหมู่เยอะมาก น่าจะเล่นไปอีกสักพักเนี่ย ก็จะ มีปลดหมวดหมู่มาอีกนะคะ
I'm a little demonling.
อู้นี่คืออะไรอ่ะ
Don't care nothing.
เขาเรียกอะไร นะ
Killing is my hobby.
ท้องพระโรง
The flesh so yummy.
จะมีแบบว่าฮ่องเต้นั่งบัลลังก์แล้วก็จะมีพวก มาลำๆ ช่วงนี้ติดหนังจีน โอ้ เดินไปแล้วนะคะ อย่างเท่เลยเรา หยุดเดินตรงนี้ได้ไหม แบบว่า <laughs> ยืนดู อู้ เดี๋ยว เห็นคนเล่นคนอื่นด้วย <laughs> เขาเดินแบบเท่ๆไปแล้ว เรายังมาดูนี่อยู่เลยอ่ะ นางรำ <laughs> เอ้ยชอบอะผ้าวิววิวแพรแพร ชอบดูอะไรฟรุ้งฟริ้งนะคะ ไปก่อนที่จะเข้าไปนะคะ แอบมาดูชุด costume ดูซิว่าของเราเนี่ยจะได้ใส่พวกชุดฟรุ้งฟริ้งอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่า โอ้ยอันนี้เป็นเซตเลยนะ Dream Butterfly ดู อันนี้คือน่าจะเป็นชุดที่หรูหราสุดในตอนนี้อะไรอย่างงี้แน่เลยแบบเอามาให้เราใส่ดูแล้วแบบโหอยากได้ ไม่แพ้แพรพอ <laughs> มีชุดอื่นที่สวยๆอีก นี่ดูโอ้ชอบชุดแบบจีนๆนะคะ เกมสไตล์นี้ต้องชุดแบบเนี้ย ดูดิ ฟรุ้งฟริ้ง อันนี้จะเป็นแบบแฟนตาซีนิดนึง นี่มีแบบชุดสมัยใหม่ด้วย นี่เป็นชุดแบบ devil อะไรประมาณนี้ อันนี้โอ้โห อันนี้เหมือนนางพญาอะไรสักอย่าง นี่ไอ้มันยังไม่พิ้วๆเหมือนชุดนางรำข้างหน้าเลยอ่ะ <laughs> จะเข้าแก๊งเหรอ <laughs> นี่ชุดสวยดี ชอบชอบ เจอยัง โอ้ชุดนี้ก็พลิ้วนิดนึงอ่ะ มันมีแบบผ้าพลิ้วๆพวกชุดนี้ดีกว่า <laughs> ชุดนี้น่าจะเข้ากับเราสุด <laughs> ชุดน้องวัว <laughs> ไปไปต่อกัน อันนี้ชุดแบบไซบอร์กนะคะ โอ้ เท่ไปอีกแบบนะ ก็จะมีใน costume ส่วนอื่นอีก นี่เป็นออร่ารอบตัวก็มีนะคะ นี่วนๆหมุนๆรอบตัวเลย อุ๊ย นี่แหละ เกมแบบนี้มันต้องฟรุ้งฟริ้งแบบนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ background โอ้ มี background แบบว่า เวลามีเพื่อนๆกดเข้ามาดูโปรไฟล์เราอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็น background นะคะ ที่ดูแตกต่าง ดูเด่นกว่าคนอื่นอะไรอย่างงี้ แล้วก็มี accessory อย่างอื่นด้วย accessory นี่คืออะไรอ่ะ เพิ่มค่าพลังด้วย เยอะมากเลยนะ คือถ้ามีอันนี้นี่บวกอย่างเยอะ โอ้ยนี่อะไรอ่ะ แมวอ้วง วันนี้วันที่ 4 มิถุนา วันกอดแมว สากล ใครกอดแมวบ้างแล้วหรือยัง ไม่มีแมว ขอยืมแมวหน่อย นี่ แล้วก็มีชุดเป็นแบบเซตนะคะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เน้นชุด costume เต็มที่ ไปลุยกันต่อ เกมนี้นอกจากอันนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีพวกระบบหลอมอีก เมื่อกี้เห็นแวบๆนะว่าเป็นระบบ โอ้ นี่มีช่องพูดคุยด้วย ดูดิ มีคนพูดคุยกันบ้างไหม ยังเขายังไม่เปิดให้เราพูดคุย เขาเหมือนกับการสแกมอะไรด้วย ตอนนี้เราก็มาลุย quest กันต่อนะคะ อุ๊ย เปิดอะไรทะลุมิติได้ด้วยอ่ะ โอ้ ออกมาอีกที่หนึ่งนะคะ และที่นี่คือที่ไหนเนี่ย โอ้โหยเจอกับศัตรูที่อย่างเท่อีกแล้ว นี่คือใครน่ะ โอ้ยประกาศบังอ่ะ Water God Water God อะไรอ่ะ กองกอง เดี๋ยว ดู God ของเรา โอ้ วิชอบบอสเกมนี้ดูยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ ตัวใหญ่ๆนะคะ นี่ไง นี่ไง เรามายืนใกล้ๆ ตัวแค่เข่า เอ้ย เท่ไหมล่ะ ดูดิ พลังทำลายล้างสูงมาก โยนอาวุธไปทีเดียวหอคอยพัง
Pillar collapsed. Nidhogg's mistake
<laughs> มัน
will lead the world to its doom.
เดี๋ยวขอดูอย่างอื่นอีก เนี่ย อันนี้คือโหมดอะไรอะ เป็นแบบเตาหลอม โอ้ สามารถหลอมเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงชนิดใหม่หรืออะไรอย่างนี้ได้อีกนะคะเพื่อนๆ คือแบบว่าถ้ามีชิ้นส่วนนะสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะมีพวก guardian ด้วย guardian อันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงอีกแบบหนึ่งใช่ป่ะ โอ้เขามีแบบ guardian มีสัตว์เลี้ยงด้วย คือเยอะ มีแพนด้าด้วยเหรอ คือเราสามารถไปหาชิ้นส่วนแพนด้ากับ Spiritual Bamboo แล้วก็เอามาอัปเกรดฮีโร่ อันนี้เหมือนอโปเลยอะ <laughs> กังฟูแพนด้า เท่มาก อะไร แล้วก็มาดูกันคร่าวๆนะคะสำหรับเกมนี้ ถ้าใครชอบเกมแนว MMORPG แบบ auto
There's nothing we can do
อัปเกรดพลัง
cool the
แล้วก็หา costume สวยๆนะคะ มาตกแต่งแล้วก็นั่งพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันดูได้นะคะ
Sent in the nine heavens, true energy disperses all. Immortal.
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้มีแบบนี้ด้วยอ่ะ ด่านที่ลอยๆ เก็บเงิน โอ้โห อย่างเยอะเลย ใกล้จะถึงฝั่งแล้วอีกนิดนึง โอ้เมื่อกี้ตอนต้นนะลืมบังคับอ่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบายจ้า